แต่การเคลื่อนไหวอย่างนี้
ครับ
และก็การตั้งแต่การได้รับการพักโทษตลอดมาเราเห็นบทบาทของคุณทักษิณและก็มีกองเชียร์ฝ่ายอนุรักษ์นิยมในเดิมเนี่ย
ครับ
กลับมาแปรพักเชียร์คุณทักษิณนะเพราะเขาคิดว่า
ใช่ครับ
วันนี้เลยพาดหัวนะเพราะเขาคิดว่าคุณทักษิณเป็นความหวังในการดับส้มหรือเปล่า
ใช่ครับ
นะฮะ ทำไมต้องดับส้ม
จริงๆแล้วก็น่าจะอาจจะเป็นความหวังเดียวที่จะต่อสู้หรือต่อกรกับก้าวไกลได้
ครับ อ่าก็อาจจะไปต่อกรกับก้าวไกลก้าวไกลอาจจะไม่ต้องต่อกรแล้วก็ได้อาจจะถูกยุบในการเลือกตั้งข้างหน้าแต่จิตวิญญาณส้มเขายังอยู่
นะครับ ครับ อ่า ครับ ใช่ครับ
อยู่ตั้งแต่อนาคตใหม่ก้าวไกลหรือจะเป็นก้าวใหม่หรืออนาคตไกลก็แล้วแต่เนี่ยแต่
ครับ ครับ
ซี ไอ หรือ branding เขาสีส้ม
อืมสีส้ม
นะเป็นจิตวิญญาณสีส้มไปแล้วนะครับ
ครับ ทีนี้เมื่อเมื่อสักครู่พี่ช้างถาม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 เหตุผลว่าทำไมจะต้องไปดับส้มก็เพราะว่าในการเลือกตั้งที่ผ่านมาปีหกหกเนี่ย
ครับ อืม ครับ
พรรคก้าวไกลเนี่ยชนะเพื่อไทยนะฮะ
อ่าชนะเพื่อไทยผลการเลือกตั้งย้อนให้ดูตอนส้มนะฮะ
ครับ
ส้มเนี่ยก็คือ ซี ไอ ส้มนะไม่ว่าจะชื่ออะไรนะ
ครับ อนาคตใหม่
อนาคตใหม่อนาคตใหม่คือปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยเพื่อไทยได้ ได้หนึ่งร้อยสามสิบหกที่นั่งนะ
สามสิบหกที่นั่งใช่ครับ
ตอนนั้น ก้าวไกลได้แปดสิบเอ็ด
แปดสิบครับแปดสิบแปดสิบเอ็ดครับ
แปดสิบแปดสิบเอ็ดนะฮะ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ย ซึ่งเพื่อไทยแพ้นะครั้งแรกได้คะแนนหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดที่นั่ง
ครับ ครับก้าวไกลได้หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด
ก้าวไกลหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับอันนี้ก็เป็นการแพ้ครั้งแรกนะฮะซึ่งย้อนไปดูตั้งแต่ตั้งพรรคไทยรักไทยตั้งปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
ครับ ครับ
และเลือกตั้งครั้งแรกปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ได้แชมป์มาตลอด
ครับจริงๆปีสี่สี่เนี่ยเกือบแลนสไลด์เลยนะครับสองร้อยสี่สิบแปดขาดไปสองแต้มเองนะครับ
ครับ ขาดไปสาม
ใช่สามแต้มเองครับใช่ครับครับ
ข้ามเส้นข้ามเส้นครับ
อ่าพอปีสี่แปดนี่คือแลนสไลด์ใหญ่เลยนะสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดที่นั่ง
อ่า ครับ
นะครับหลังรัฐหลังรัฐประหารหยุดไม่อยู่นะครับอ่าก็มาเป็นพรรคพลังประชาชนก็ชนะอีกนะครับ
อ่า อืม อ่าแล้วก็พอเป็นพรรคเพื่อไทยปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ก็ชนะนะฮะ
เพื่อไทย ครับ ครั้งนั้นก็แลนสไลด์นะครับเป็นคุณยิ่งลักษณ์นะครับเป็นหัวเป็นเป็นนายกรัฐมนตรีใช่ครับ
แลนสไลด์ ครับ สองร้อยหกสิบห้าที่นั่ง นะครับก็เป็นนายกรัฐมนตรีแบบขาดลอยไปเลย
อืม ใช่ครับ
นะครับภารกิจของคุณทักษิณที่จะมาดับส้มได้หรือไม่เนี่ยเราไปดูคุณทักษิณกลับไทยเมื่อวันที่ยี่สิบสองสิงหาคม
ครับ ครับ
นี่จะครบปีแล้วนะเนี่ย
ใช่ครับ
นะครับ
อืม
แล้วก็วันที่สิบเจ็ดนะจริงๆคือเรียกตามกฎหมายเรียกสิบแปด
ครับ ครับ
สิบแปดกุมภานะฮะ
อืม ครับ
คุณทักษิณพอออกมาตอนเช้าวันที่สิบแปดใช่ไหม
ครับตอนเช้ามืดครับ
ออกเช้ามืดเนี่ย ออกจากโรงพยาบาลตำรวจกลับบ้านจันทร์ส่องหล้าได้รับการพักโทษนะแล้วก็ปรากฏการณ์ระหว่างประเทศเกิดขึ้น
ครับ ครับ ครับ
ที่บ้านจันทร์ส่องหล้า
ครับ
สมเด็จฮุนเซน
อืม
นะ ตอนนี้เป็นประธานองคมนตรีใช่ไหม
ครับ
ได้เข้าเยี่ยมที่ที่คุณทักษิณบ้านจันทร์ส่องหล้า
ที่บ้านจ่าสองล่า แล้วก็เชิญนะฮะ
นะ
พรรคเพื่อไทยไปหาที่กัมพูชานะฮะไปมาแล้วเรียบร้อยนะครับ
คุณวิ่งไปแล้ว ไปแล้ว ฮะ อื แล้วก็เมื่อกลางเดือนที่ผ่านมาอย่างที่บอกนะครับก็ไปไหว้บรรพบุรุษแล้วก็ไปพบญาติ
ครับ ครับ ครับ
นะรวมญาติรวมทั้งที่บอกว่ามีทั้งการเมืองมาห้อยมาโหนต่างๆเนี่ย
ครับทีนี้ก่อนจะไปก่อนจะไปเชียงใหม่เนี่ยก็มีขั้นนิดนึงก็คือว่าทางท่านนายกเศรษฐาก็ไปพบ
ครับ ครับ ไปพบ
ที่บ้านเหมือนกันนะครับ
อ่าไปพบที่บ้านนะ
อืมแล้วก็ยี่สิบหกมีนาก็ไปเข้าพรรคเพื่อไทยนะครับ
ครับ อืมอันนี้แหละเป็นปรากฏการณ์ที่บอกว่านี่คือการเมืองอย่างเป็นทางการครั้งแรก
ชื่นมื่นเลยนะครับ ครับ ครับ อืม
นะการเมืองอย่างเป็นทางการครั้งแรกนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นและบอกว่าเข้าพรรคการเมืองในรอบสิบแปดปีใช่ไหม
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
สิบแปดปีเลย
อืมวันนั้นบรรยากาศเหมือนตลาดแตกเลยนะครับเนี่ยนะคนเยอะมากนะครับ
อ่าอืมใช่คนเยอะ
อืม
ทางสสมาครบไหมไหม
มาครบครับ
อ่าอ่าแล้วก็แฟนคลับก็มาเยอะ
แฟนคลับก็มาเยอะงูเห่ายังมาฮะ
นะครับ เอาเหรอ
ของพรรคไทยสร้างไทยฮะสสไทยสร้างไทยอีสานมาด้วยครับมาด้วยครับ
มาด้วยเหรอ อ้าวแล้วเกี่ยวอะไรกับเขา
<laughs> น่าจะสงสัยจะย้ายแน่นอนนะดูแล้ว
อ๋ออย่าลืมนะสสไทยสร้างไทยอีสานชัยภูมิใช่ไหม
อีสาน อ่าใช่ครับอ่ามีมีมีหลายหลายจังหวัดนะครับเพราะว่ามีการไปโหวตแหกโผไปโหวตให้รัฐบาลมาแล้วหลายครั้งนะครับ
อ่า หลายจังหวัด ครับ สองครั้ง
ครับ
ครั้งล่าสุดคืองบประมาณ
อืมใช่ครับ
นะครับครั้งล่าสุดคืองบประมาณนะครับ ไปดูลำดับนะคุณทักษิณเข้าพรรคเพื่อไทยนะตึกตึกไหนนะ
ครับ
O
ครับ
โอ เอ ไอ เหรอย่านถนนเพชรบุรี
ครับผม ครับผมก็คือเป็นเป็นฐานที่มั่นเดิมของของเขาอะนะครับผมเป็นเป็น
นะครับ อ่า
ไอ เอฟ ที ที เดิมนะครับ
อ่าก็ตอนนั้นตั้งแต่ไทยรักไทย
ใช่ครับ
และพอเปลี่ยนชื่อพลังประชาชนก็เปลี่ยนมาอยู่ตรงนี้แหละ
ครับอืม
นะครับคือเป็นบ้านเดิม
บ้านเดิมครับ
นะบ้านเดิมแต่เปลี่ยนชื่อพรรคเท่านั้นเองนะครับคุณอุ๊งอิ๊งนำขึ้นไปชั้นแปดเลยนะ
ครับ ครับอ่าเป็นสำนักงานของหัวหน้าพรรคนะครับเคยเป็นห้องทำงานเก่าของคุณทักษิณด้วย
อ่า เอาเหรอ
นะครับอืม
แล้วคุณอุ๊งอิ๊งนั่งห้องนั้นเลย
ใช่คุณอุ๊งอิ๊งก็นั่งอยู่ห้องนั้นครับอยู่ชั้นแปดครับ
อ๋อครับ
อืม
แล้วลงไปชั้นเจ็ดอีกเพื่อคุยกับอ่า
ครับไปคุยกับสส ครับ
นี่เขาเล่าอธิบายยาวเลยนะ
ครับ
คุณทักษิณเข้าพรรคครั้งแรกเนี่ย
ในรอบสิบแปดปีครับ
นับตั้งแต่ ถูกรัฐประหารนะ
ครับอืม
แล้วก็คุณทักษิณใช้เวลาโอ้โหนี่นับเวลานักข่าว
หนึ่งชั่วโมงสามสิบเจ็ดนาที
ลูกน้องพี่ก๊อฟนับเวลาจับ
<laughs> ครับ
นาฬิกาเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้
ทุกย่างก้าวครับแล้วก็จริงๆแล้วก็มีการบอกว่าตอนที่เข้าไปในห้องอะไรมีการเหมือนว่าเก็บมือถือ
อะ ครับ
ในกลุ่มของสสผู้สนับสนุนทั้งหมดนะฮะยกเว้นผู้ใหญ่จริงๆ
อ่า กลัวบันทึก
กลัวกลัวบันทึกภาพบันทึกเสียงออกมา
ก็ก็เคยมีการหลุดโดยนายกเศรษฐานี่แหละที่ไปพูดเรื่องตำรวจใช่ไหม
ครับ ครับ อ่าใช่ครับ
นะหลุดไปเพราะฉะนั้นตอนนี้ผวากันหมด
อืม ใช่ครับ
กลัวว่าเดี๋ยวคุณทักษิณพูดอะไรใครไปอัดเทปอะไรเงี้ย
อ่า ครับ
อ่า
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ก็จะเล่าให้ฟังด้วยว่ามีความเสี่ยงเรื่องของของกกตที่จับตาอยู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปตรงนั้น
นะครับ ครับ อ่านะ ซึ่ง
นะครับ
ต้องบอกว่านี่เป็นการเข้า ทางการเมืองและก็การเข้าพรรคครั้งแรกในขณะที่คะแนนนิยมของพรรคเพื่อไทย ตกกว่าก้าวไกลค่อนข้างเยอะ
ครับ
คะแนนของ ผู้แทนของพรรคเพื่อไทยก็สู้คุณพิธาไม่ได้เลย
ใช่ครับ
นะครับนิด้าโพลที่สำรวจเมื่อสุดสัปดาห์ก่อนคุณทักษิณเข้าพรรคเป็นไงครับ
ครับ ครับ ก็คือคุณพิธาเนี่ยคะแนนนำโด่งเลยนะฮะสี่สิบสองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ อ่า
นะครับแถมอันดับสองยังยังไม่ใช่คนของเพื่อไทยอีกนะครับเป็นยังหาคนเหมาะสมไม่ได้
อ่าแปล แปลว่าคุณเศรษฐายังสู้อันดับสองไม่ได้
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ครับยังอยู่อันดับสามครับ สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
และอันดับสี่คุณอุ๊งอิ๊ง หกเปอร์เซ็นต์
ถ้ารวมคะแนนของคุณเศรษฐาคุณอุ๊งอิ๊งก็คืออันดับสอง
มี ใช่ครับ
แต่ก็ยังห่างจากคุณพิธาอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เยอะทีเดียวนะครับนี่ให้เห็นนะเข้ามากระชับอำนาจ
ใช่ครับ ครับ
ของคุณทักษิณที่ไปเยี่ยมพรรคจะทำให้ขยับเขยื้อนคะแนนนิยมได้ไหม
อืม
อ่าต้องจับตานะ
ครับ ใช่ครับ
คุณทักษิณเนี่ยจะเป็นตัวเชื่อมอะไร
อ่าครับก็คือมีการมองว่าเป็นการเชื่อมสสสองเจเนอเรชันซึ่งตอนนี้ในพรรคเพื่อไทยก็เป็นอย่างนั้นอยู่
ครับ อ่า ครับ
นะครับมีรุ่นเก่ารุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่ที่พยายามเข้ามามีบทบาทนะครับ
อ่า อ่ารุ่นใหม่เนี่ยก็ต้องคุยกับคุณอิงแพทองธาร
ครับ ครับ
รุ่นเก่ากับรุ่นเก่า
ครับ ต้องคุยกับคุณทักษิณนะฮะบ้านใหญ่อะไรต่างๆ
อ่า ครับเอ่อก็มีรายงานข่าวว่าคุณทักษิณพูดอะไรนะ
ครับบอกว่าขอให้ทุกคนได้กลับมาเป็นสสอีกมีการบอกว่าการเลือกตั้งครั้งหน้านี่มองไปถึงเลือกตั้งครั้งหน้าแล้วนะฮะขอให้คนที่เป็นสสอยู่ได้เป็นสสต่อไปส่วนคนที่เคยเป็นสสก็ขอให้ได้กลับมาเป็นอีกครั้ง
ครับ ครับ แปลว่าคนที่คนที่เป็นสต
อ่าที่พลาดไปอะ
สอบตกครั้งที่แล้วเนี่ย
สอบตกนะฮะ
ซึ่งอาจจะอันเนี้ยอันนี้เป็นรายงานข่าวแบบเบาๆนะแต่อินไซต์ไม่รู้พูดอะไรมากกว่านี้หรือเปล่าที่บอกว่าเฮ้ยจำเป็นนะต้องทำพื้นที่ยังไง
ครับ ครับ อืม ใช่ครับ
อ่าเพราะว่าคุณทักษิณนี่เป็นคนที่ต้องบอกว่าเป็นคนที่มีเกมการเมืองลึกล้ำ
ครับ
และหลากหลาย
ใช่ครับ
นะหลากหลายจริงๆ
แล้วก็จริงๆโดยสไตล์คุณทักษิณเนี่ยแกเวลาพูดแกจะลงรายละเอียดค่อนข้างชัดเจน
โอ้
นะครับแล้วก็สั่งจี้เลยนะครับ
อ่าเพราะเป็นคนรู้จริงไง
ใช่ครับ
รู้จริงว่าไอ้คนนี้ทำพื้นที่ไหมไอ้คนนี้เบี้ยว
ครับ อืม
คิดว่าคะแนนนิยมพรรคดีตัวเองเนี่ยเป็นแค่เสาไฟฟ้า
อืม ข้อมูลแกเยอะนะครับอืม
เยอะ มี recheck ด้วยนะ
มีได้เช็ค
มี recheck นะไม่ใช่ใคร
ฮะ
อบอกขอน้ำมันหล่อลื่นแล้วไม่ทำงานเนี่ยรู้นะ
รู้รู้หมดครับอืม
รู้ใช่ไหม ขณะที่คุณอุ๊งอิงออกมาเปิดเผยว่าคุณพ่อว่าไงครับ
ครับ บอกว่าหลายคนมีความสุขที่ได้เจอคุณพ่อฮะที่เป็นผู้ก่อตั้งพรรคไทยรักไทยเป็นนายกที่มีผลงานทำให้สสมีกำลังใจครับ
อืม ครับ อ่า
เพราะรัฐบาลไทยรักไทยทำงานให้ประชาชนทำให้สสฮึกเหิม
อ่า
มีกำลังใจทำงานมากขึ้นเป็นความรู้สึกที่ดีครับ
ครับ นี่คุณอุ๊งอิงก็บอกแหละคือ ต้องรู้อยู่แล้วว่า
ครับ
นักข่าวจะถามหรือสังคมมองว่าแล้วชวนคุณทักษิณมาทำไม
อืม
คุณอุ๊งอิงบอกว่าคุณทักษิณเนี่ยเป็นที่ปรึกษาของดิฉัน
อ่าครับ
นะ ก็แน่นอนนะคุณพ่อกับคุณลูกนะ
ครับ ใช่ครับ ครับ
มาเป็นที่ปรึกษาแบบไม่ใช่ธรรมดาเพิ่งตั้งนะเป็นทั้งชีวิตนี่
ครับ อืม ฮะ
อันนี้เชื่อได้เลยนะ
เชื่อได้เลยครับ
ตั้งแต่เด็กๆเลยปฏิเสธไม่ได้เลยว่า
ครับ อืม
ต้องบอกว่าปฏิเสธว่าจะบอกการบอกพ่อลูกเนี่ย
ครับ
แล้วมาครอบงำ คงไม่ใช่
อ่าครับ
เพราะบางเรื่องเนี่ยคุณทักษิณบอกวันก่อนใช่ไหมจำได้ไหม
ครับ ครับ
ดื้อ
อืม
คุณอิงอะดื้อไม่ฟังเขาหรอก
ครับ ครับอืมใช่ครับ
ใช่ไหม อ่าแต่คุณอิงก็แซวกล่าวคุณพ่อดื้อกว่า <laughs> จำได้ไหม
ฮะ ฮะ
ไปฟังเสียงคุณอุ๊งอิงกันดีกว่าครับ
ครับ
มาสิบเจ็ดปีแล้วเนาะอะไรมันก็เปลี่ยนไปเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนคนแก่แล้วกลับบ้านอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้ทักทายทุกคนแล้วก็ มีความสุขดีค่ะได้อิงว่าหลายๆท่านก็คงรอที่จะได้เจอ คุณพ่อนะคะเพราะว่าก็ปฏิเสธไม่ได้คุณพ่อเป็นผู้ก่อตั้งพรรคไทยรักไทยนะคะแล้วก็เป็นนายกที่มีผลงานมากที่สุดนะคะคุณพ่อ เอ่อไปไกลกว่าคำว่า เป็นสมาชิกพรรคหรือไม่แล้วอะค่ะสามารถเป็นที่ปรึกษา แล้วก็ทำประโยชน์ให้กับประเทศได้โดยการใช้ความรู้ความสามารถไม่จำเป็นต้องปรึกษาของพรรคเพื่อไทยสำหรับอิงเองอิงก็ปรึกษาคุณพ่ออยู่แล้วเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คงปฏิเสธไม่ได้การแยกบทบาท พ่อลูกและจะพูดว่าครอบงำอิงว่ามันไม่ใช่